ชอบได้โดยพระองค์เองแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้น สัตตาการสมานการยปปสิตาเป็นผู้มีศรัทธาออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วตัสมิงภควติพมจริยจรามะปะพฤติอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นภิกขุนังสิกขาสาธิวัตมปนาถือพร้อมด้วยสิกขาและธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลาย ตังโนพมจริยอิมัสสะเทวรัสสะสุขกันดัสสะอันตกิริยายะสังวัตตัวขอให้พรหมจรรย์ของเราทั้งหลายนั้นจงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิด อนุญาตังกนิกาปัจเวคณะปะทังปนามเส ปฏิสังขโยนิโสจีวระปฏิเสวามิเราย่อมพิจารณาโดยแยกกายแล้วนุ่งห่มจีวร ยาวะเทวะอิตัสสะปฏิฆาตายะเพียงเพื่อบำบัดความหนาว อุณาสะปฏิฆาตายะเพื่อบำบัดความร้อน ตังสมากัสสวตะปปสิริสัพพสัมปัสสนะปฏิฆาตายะเพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเดือบยุงลมแดด สัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายยาวะเทวะอิริโกปินะปฏิสาธนาทัง และเพียงเพื่อปกปิดอวัยวะอันให้เกิดความละอาย ปฏิสังขโยโสปิณาปาตังปฏิเสวามิเราย่อมพิจารณาโดยแยกกายแล้วสันบิณฑบาต เนวัตวายะไม่ให้เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน นามาทายะไม่ให้เป็นไปเพื่อความเมามันเกิดกำลังพลังทางกายนามันดาทายะไม่ให้เป็นไปเพื่อประดับนาวิภูสนายะไม่ให้เป็นไปเพื่อตกแต่งยาวะเทวะอิมัสสะกายสะทิฏฐิยาแต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ ยาปนายะเพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพอิสุปารติยาเพื่อความสิ้นไปความลำบากทางกายกามจริยาทุกา ยะเพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์อิติปุรานันจะ คณะปฏิหังคามิด้วยการดังอย่างนี้เราย่อมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิวนาวันจาเวทนานาอุปาทิสามิ และไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้นยาสราสมิภวิสติอนวัชตะอปาสิโรชาติอาจถึงความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วยความเป็นผู้หาโทษได้ด้วยและความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วยจะมีแก่เราดังนี้ปฏิสังขโยนิโสเสนาสนะปฏิเสวามิเราย่อมพิจารณาโดยแยกกายแล้วใส่สดเสนาสนะ ยาวะเทวะทิตัสสะปฏิฆาตายะ เพียงเพื่อบำบัดความหนาวโอนัสสะปฏิฆาตายะเพื่อบำบัดความร้อนตังสมากัสสาวตะอปัสสิลิสัพพันสัมปัสสนะปฏิฆาตายะ เพื่อบำบัดสัมผัสเกิดจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายยาวะเทวะอุตุปาริสยโนทนะปฏิสัลลานะธรรมทาเพียงเพื่อบรรดาอันตรายอันจะพึงมีจากดินฟ้าอากาศและเพื่อความเป็นผู้ยินดี ได้ในที่หลีกเร้นสำหรับภาวนา ปฏิสังขโยนิโสทิลานะปัจจยเภสัชชะปริขาลังปฏิเสวามิเราย่อมพิจารณาโดยแยกกายและบริโภคเภสัชบริขารอันเกื้อกูลแก่คนไข้ ยาวะเทวะอุปันนานะเปยาปาธิกานะเวทนานะปฏิกาตายะ เพียงเพื่อบำบัดทุกขเวทนาอันบังเกิดขึ้นแล้วมีอาพาธต่างๆเป็นมูล อัพยาปัสสะปรมัตตยาติเพื่อความเป็นผู้ไม่มีโรคเบียดเบียนเป็นอย่างยิ่งดังนี้อันนยานตาตุปฏิกูลปฏิคณะปตังปนามเส ยะถา